สวัสดีครับอยู่กับเราน้องลักกี้พี่โดโด้ครับวันนี้โอ้ วันนี้เราจะไปรับน้องช้างกลับบ้านนะครับเพราะว่าน้องช้างเราอยู่น้ำมูล นี่พาน้องสเต็มขับรถไปนะครับเดี๋ยวตามกันไปเลยครับผม จะถึงแล้วโอ้โหดูน้ำมูลเต็มฝั่งเลย ตอนนี้น้ำมูลเต็มฝั่งนะครับ ไอเราก็จะไปเล่นน้ำมูลไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันเต็มฝั่งเดี๋ยวเด็กน้ำพัดเด็กๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูว่า เราก็จะผูกแถวน้ำเนี่ยเต็มคลองเนี่ยครับผม ไอเล่นโคลนเนาะ วันนี้เราผูกไว้ข้างข้างคลองเลยลักกี้กับแฮปปี้นี่เล่นน้ำยางมันเลย ถึงแล้ว ผู้เดียว วางไว้นั่นแหละวางไว้เออ ไปเฝ้าบ้านไป นะครับ มาดู โอ้โหนี่ลอยลงน้ำเล่นน้ำเนี่ย วันนี้อย่างสนุกมากครับพอเล่นน้ำแล้วก็ครอบครัวจะดันวันนี้น้ำมันเข้าแล้วนะครับนี่ น้ำเข้ามาแล้ว เข้ามา น้ำเข้าก็คือว่าน้ำมันเข้าแบบ แบบน้ำมันล้นทะลักฝั่งเข้ามานะครับ นี่ครับผูกไว้ให้เล่นโคลนนะครับวันนี้ ก็ให้เซเว่นกับควานพุทธมาก่อนควานพี่เต็มมารับตามหลังนะครับเพราะว่ารถมันมีคันเดียว อันนี้มา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว สวัสดีครับก่อน ครับก่อนบัวงาม ครับไปสวยลูก
ขับเร็ววะ
ครับไปสวย สวัสดีครับเอาไปท่อนหนึ่ง คนละท่อนคนละท่อน เฮ้ย เอาลูกท่อนหนึ่ง ไอ้เซ็งเลยมั้ง ฮะ หมอ เหรอ ไปเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำก่อนครับ
สวัสดีครับ ก่อนกลับบ้านก็จะเอามาล้างน้ำครับ มีพี่บัวลักกี้พี่ชาย ลักกี้แล้วก็แฮปปี้ครับ นี่มาอาบน้ำด้วยกันอยู่ตรงนี้ นี่นะครับน้องบัวงามอยู่ตรงนู้น ถอยไปน้อย ก่อนกลับบ้านครับเช้ามาล้าง
หมอ เอ้า เฮ้ย เม็ดอยู่เหรอฮะ โอ้ย ถอยถอยพี่ถอย เฮ้ย เอา
นักขอน้อย นักขอทุ่ม
เอา ไป ตักเปล่า เอาถุง ตัก ตักมวยตักน้ำตัก ตักตักตักแมวลุง ตักเลย ตักเปล่า ตักเปล่าตัก
ตักเปล่าเลย
ถุงถุงตักมวย
เอา สูงคนเบา เบา เออตักไอ้นี่ครับ สูง เออตักไอ้นี่ครับสูงวันสูง
ตักตัก ตักเปล่า
เออโอ้ย
ตักเปล่า ตักมาลง ตักลง ตักลงตัก ตักตักเออเปล่า เปล่าสูง หัวเออไม่ ตักลง ตักลง ตักเลยตักสูง
ถอยหน่อยถอย
สูงแล้วสูง
เอา
สูง
เอาเอา
เออตักนี่ สูง สูงตักนี่ สูง
ไปก่อนไปก่อน
เออ
ไปถอยถอย เอา ตักผม เอาเร็ว เอา สูงเอา มาหน่อยมาหน่อยมา ถอยมาถอยมา เออ สูง เออสูง สูง เออ ตบตบตบ ลงมาลงมาเลย ตบ
กลับบ้านแล้วครับผม โอ้กูอยู่ทางไหนพอดี มาแล้วครับวันนี้ พากันขี่บนหลังช้างหมดไม่เดินนะครับวันนี้ไม่เดิน ฝึกขี่ช้างนะครับ อันนี้เราก็อยู่บนลักกี้ครับ นี่ครับแฮปปี้ครับ วันพุธขี่แล้ว นี่ก็พี่บัวงามครับผม
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ช่วยช่วยช่วย
วันนี้ไม่มีใครถ่ายให้ครับแต่ว่าอยู่ข้างบนทั้งทั้งสามเชือกเลย ฝึกขี่ครับเอา จะเป็นมูเป็นจาครับวันนี้
ขาขาถึงดินเลยครับขาถึงดินแล้ว
เดินครับ เดินครับ
ถึงบ้านนะครับนี่
ถึงบ้านนะ
นะครับแม่เอ้ยถึงบ้านไหมนี่ เออ
วันนี้อยู่บนหลังครับ
ดึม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 ไปเลยครับ
อยู่บนหลังสามตัวเลย
ขี่คูณร้อยเมตรไปแล้ว
ขี่แฮปปี้นะครับ
เออเออเออ
ภาพอาจจะยังว่านะครับเนาะกว่าจะ ไอ้นั่นได้ นี่ครับอันนี้อยู่บนหลังครับ หลังลักกี้ครับไอพี่บัวงาม ตามด้วยโดโด้นะครับอยู่โอ้ยตามด้วยแฮปปี้นะครับอยู่ข้างหน้า ครับ วันนี้เรามาแดงเหลืองน้ำเงินครับผม
อย่าบนอย่าบนเนื้อ
บนแล้วครับบนแล้ว โอ้ย สนุกแน่นอนครับวันนี้ เอาช้างกลับบ้านครับ จะถึงบ้านทันไหมไม่ใช่ฝนจะตกบ่
เฮ้ยกระตุกเฮ้ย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 
ไป อยู่ลักกี้นะครับนี่ ลักกี้จะหนักหรือเปล่า นี่ครับนี่ก็ด้านหน้า
ถ้าขี่ไปถึงบ้านแสดงว่าน้องแข็งแรงแล้วครับเป็นแล้ว
โตนะครับโต โตแล้วนะครับเริ่มฝึกเริ่มขี่
เออ
เดี๋ยวลองขี่ดูว่า
เออเออเออ
จะเดินได้ถึงไหนโอ้ย
เออจับเออ
เดินได้ไกลก็เดี๋ยวเราก็พาไปถึงบ้านเนี่ยเก่งนะครับ
เรียนรู้ ปีเราจะอะไรพี่ผมก็จะมีกลม
เพราะอยู่ข้างหลังนี้อ้วนมากนะครับพี่ปี
โอ้จุดพลัง
โอ้
เอออย่าคัดเนาะ
เตือนเจียเซเว่นไม่กูหรอ
เฮ้ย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 มาใครเจอเฮ้ยตัวตัวจะเจียงมาดิ่งให้เจอ ตื่นไปแล้วคุยตามไหนก่อนเฮ้ย
โอ้ของเราทำไมจวดจ้าดแท้
เดี๋ยวปล่อยตัวนู้นกับปล่อยตน
จวดจ้าดแท้นี่ ดูครับต้องจับมือครับแน่นๆครับ <laughs> จับมือแน่นๆครับผม
เฮ้ยเออ เออเออโอ้เจ็บ
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับตอนเย็น นะครับ ที่เดินกลับบ้าน ตะวันรับขอบฟ้าพอดีวันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับก็พอดีกลับจากไอไปประชิช้างกลับมาเบ็ดหมดนะครับ เบ็ดหมดแล้วก็ไฟดับวันนี้ไฟดับทั้งวันจนถึงห้าโมงนะครับก็เลยไม่ได้ชาร์จเบ็ดเนาะนะครับก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับวันนี้ ก็วันนี้กลับมาก็ได้แต่ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่า สัญญาณเน็ตไม่ได้ไม่ดีวันนี้นะครับตอนนี้อยู่บนรองช้างทั้งสามเชือกเลย นะครับ ทั้งแฮปปี้นะแฮปปี้ก็ขี่ดู
แฮปปี้ครับแฮปปี้ครับผม
นะครับ
นี่ครับแฮปปี้ครับ
เซเว่นก็ขี่ฝั่งนู้นนะครับ วันนี้เราไม่มีมือกล้องนะครับอยู่สามคนขี่บนหลังทั้งสามคนกลับบ้านเลย
อ่าครับครั้งแรกครั้งแรกของแฮปปี้ครับ
นะครับชมทุ่งครับ หลังเล็กของแฮปปี้นะครับ
จะถึงบ้านไหมเนาะนี่เออ เออเฮ้ย
ดูครับ
เฮ้ย เออ
อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับ
เออจับเออจับจับเออ
เพราะว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวจะเข้า สี่ปีแล้วนะครับแฮปปี้ลักกี้ก็จะเข้าห้าปีนะครับ
ว่าเริ่มกินสมบูรณ์เริ่มกินอิ่มแล้ว
บัวงามก็จะเข้าเจ็ดปีนะครับผม
แฮปปี้นี่เริ่มสมบูรณ์เริ่มอิ่มเริ่มกินสบายเริ่มนอนสบายแล้วครับ
ดูหลังนะครับหลังไม่มีซี่โครงแล้วครับหลังยังอ้วนแล้วนะครับท้ายเก่ง
ไม่มีแล้วครับ ตัวกลมแล้วครับเฮ้ย
นะครับตอนนี้ก็ฝึกขี่
จะไปถึงไม่น้อยเนาะเฮ้ย
แต่แข็งแรงนะครับ ปลาเข็งของเราเนี่ยแข็งแรง
เฮ้ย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 
อย่าโดดน้ำนะปลาเข็ง
จะโดดทองนะ
แข็งแรงนะครับขนาดเดินพาเดินไปแห่งานนี่
เนาะ ไม่เหนื่อยเลยครับ
เป็น สิบกิโลยังไม่เหนื่อยนะครับเก่งมากนะครับ
ไม่มีอาการออกเหนื่อยให้ดูให้เห็นเลยครับ
แฮปปี้นี่ ไม่เหมือนกับนางเอกเราครับนางเอกเรานี่เดินนี่ถ้าเหนื่อยไม่พอใจเลย นะครับ
เงาเงา
นี่ครับตอนนี้ก็จะถึงบ้านแล้วครับ อีกนิดเดียว
คิดไปแค่สักกันเรา
นี่ก็เดิน
แต่ตอนน้ำเนี่ยเราตอนน้ำปุ๊บเราเนี่ย เราเราไปไงมาไงเดี๋ยวก่อน
มาถึงบ้านแล้วนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปสู้ไหมตัวเล็ก
ถึงครับถึงครับถึงครับถึงบ้านครับทนครับทน
โอ้อันนี้แข็งแรงมากนะครับ
สายลุย เฮ้ย
ดูหลังนะครับหลังก็อ้วนเต็มบึ๊บเลยนะครับตัวนี้
อย่าบิดตูดสิ
วันนี้เรามีอ้อยนะครับอ้อยหวานๆนะครับ อ้อยหวานๆที่ จากนะครับป้าเฟืองสนับสนุนอ้อยนะครับสองงาน ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นอ้อยกรอบนะครับ
สวยครับซื้อได้ดีครับวันนี้วันนี้ซื้อดีครับอ้อย
ได้อ้อยก็ถูกด้วยนะครับขอบคุณ ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้พาปี้เก่งมากนะครับ ขี่มาถึงบ้านเลยนะครับ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้วนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้องลักกี้พี่โดโดนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ